ลูกน้องท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าได้สร้างที่พักคนรอรถเมล์ขึ้นมาสองแบบ แบบหนึ่งคืออันนี้ครับ สองแสนสามหมื่น บาท สองแสนสามหมื่น บาทนี่นะฮะนั่งก็หนีแดดไม่ได้ฝนตกก็เปียกผู้ก่อสร้างผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมก็รู้จักเยอะลูกหลานผมนะฮะลูกเพื่อนผมที่รับเหมาก่อสร้างเขาบอกอันนี้สร้างกันจริงๆนี่นะฮะตามสเปคที่ท่าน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 อะไรท่าน คุณสิทธิพรสมคิดสามผู้อำนวยการสำนักงานจราจรและขนส่ง พูดออกมาสร้างได้จริงๆเนี่ยบวกกำไรเรียบร้อยแล้วนะไม่เกิน หกหมื่น บาทแต่เป็นงบประมาณที่เขากทมต้องจ่ายผู้รับเหมาเนี่ย สองแสนสามหมื่น บาทอันนี้นี่ใหญ่หน่อยที่นั่งมากหน่อย สามแสนสองหมื่น บาทอุ้มแม่เจ้าที่รอรถเมล์วรนุชอะไรแม่งราคาตั้ง สามแสนสองหมื่น บาทตรงนั้น สามหมื่น บาทนะฮะ โอ้ ท่านผู้ชมครับ แล้วผมจะให้ดูสมัยคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ยเขาทำป้ายรถเมล์มิติใหม่ ชื่อ Smart Bus Shelter เห็นไหมนี่ฮะสมัยนั้นแล้วผู้ชมรู้ว่าไม่ต้องใช้เงินเพราะว่าเขามีให้บริษัทที่จะต้องการโฆษณาสร้างขึ้นมาเลย
เป็นสปอนเซอร์ให้เป็นสปอนเซอร์สร้าง
ฮะและ สปอนเซอร์ให้แล้วก็ให้สิทธิ์ในการโฆษณาสิบปีสมัยคุณอัศวินนั้นที่จอดรถเมล์นะฮะที่ที่รอรถเมล์มีอะไรบ้างมาท่านผู้ชม แต่ผมอ่านให้ฟังบอกมีข้อมูลแน่นไม่ตกรถมีป้ายบอกสายรถเมล์ผ่านกี่กี่กี่เบอร์ระยะเวลาที่รถจะมาถึงช่วยให้ง่ายต่อการวางแผนการเดินทางปลอดภัยหายห่วงที่ป้ายรถเมล์ของสมัยคุณอัศวินนั้นติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี แล้วก็เชื่อมไปยังสถานีตำรวจเพื่อดูแลความปลอดภัยให้ผู้รับบริการข้อที่สามเอาละสิชาร์จได้เมื่อแบตหมดผู้ใช้บริการสามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ผ่านช่องชาร์จ ยู เอส บี ยี่สิบเอ็ด เอ ส่องแสงสว่างจ้าแสงไฟส่องสว่างช่วยให้ผู้ใช้บริการรู้สึกปลอดภัยเมื่อเดินทางตอนกลางคืนรอที่นี่ฟรี Wi-Fi เล่นอินเทอร์เน็ตผ่านบริการ Smart Bus Shelter รับข้อมูลข่าวสารจอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วที่คอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารของกทมให้แก่ผู้ใช้บริการและกทมไม่ได้ใช้เงินเลยให้สปอนเซอร์จ่ายตรงข้ามสมัยตรงข้ามกับสมัยคุณชัชชาตินี่ไงท่านผู้ชมดูให้ดีๆแม่งโคตรกับกระป๋องกระแป๋งเลย สองแสนสามหมื่น กับ สามแสนสองหมื่น เอาแล้วเรามาดูเรื่องเงิน สองแสนสามหมื่น เนี่ยเขาใช้อะไรกันได้บ้างผมเข้าไปเช็คใน Google มีบ้านสวยๆสำหรับคนงบน้อย แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็บ้านสไตล์ loft เอา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทบ้านแสนสุขใจแสนหนึ่งมีบ้านราคาหนึ่งแสนสไตล์โมเดิร์นสวยๆงบประหยัดนะฮะเนี่ยหนึ่งแสนบาททั้งนั้นนะ นะฮะ สองแสนกว่าหน่อยดีไหมป้ายรถเมล์หนึ่งป้ายที่นั่งแล้วโดนแดดโดนฝนสองแสนกว่าบ้านราคาประหยัดที่ท่านผู้ชมมีอะไรไหมท่านผู้ชมสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้องโถงใหญ่หนึ่งห้าสิบเจ็ดตารางเมตรรวมทั้งหมดค่าแรงโครงสร้างน้ำไฟและก็สุขภัณฑ์ แม่งยังถูกกว่าไอ้ไอ้ที่ที่คนที่ที่พักที่รอรถเมล์สับปะรังเคยุคคงชัชชาติ ผมเนี่ยนะเหนื่อยจริงๆ กับกทมยุคผู้ว่าชัชชาติขอประทานโทษนะครับอย่าโกรธผมโทษนะครับท่านผู้ชมพวกมึงจะแดกกันไปถึงไหนวะผมว่าพวกคุณชัชชาติกับกทมเจ้าหน้าที่กทมชุดนี้พวกคุณแม่งมีปัญหาจริงๆว่ะพวกคุณมีปัญหาชิบหายเลยจะพูดได้ไหมท่านผู้ชมว่าในยุคผู้ว่าชัชชาติเป็นผู้ว่ากทมนั้นแม่งเป็นยุคที่กทมมีคอร์รัปชันมากที่สุดและคอร์รัปชันแบบหน้าด้านๆอย่างป้ายรถเมล์ผมมาให้ดูเนี่ยแม่งหน้าด้านไหมโคตรด้านเลยแล้วทั้งหมดนี่จะสร้างทั้งหมดสามร้อยจุดนะ ต้นทุนในคนก่อสร้างจริงนะแม่งไม่ถึง สามหมื่น สามร้อยจุดแม่งกำไรกี่สิบล้านจ่ายหัวเบี้ยจ่ายโน่นจ่ายนี่ไปแล้วผู้รับเหมายังกำไรทุเรศมากท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าทุเรศมาผมเนี่ยนะรับไม่ได้จริงๆแล้วนี่ผมเจ็บใจคืออะไรมั้ยคุณชัชชาติคุณที่แม่งจบวิศวะนะวิศวะจุฬา
วิศวโยธาด้วย
วิศวะโยธาด้วยแม่งคุณปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปได้ยังไงวะคุณไม่เอะใจเลยเหรอแม้กระทั่งไอ้เครื่องออกกำลังกายก็คุณผู้ว่าที่แข็งแรงสุดในโลกไงเวลาคุณโชว์วิดพื้นวิดพื้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นเสื้อคอกลมถือถุงแกงโอ้โหแม่งโคตรสร้างภาพเลยแล้วคุณปล่อยเรื่องวรนุชแบบนี้ออกมาได้ยังไงขอประทานโทษ หนึ่งจุดสาม ล้านคนที่เลือกผู้ว่าชัชชาติคุณรู้ตัวมั้งเนี่ยคุณรู้ตัวมั้งหรือยังผมนี่ดีใจชิบหายเลยผมไม่ได้เลือกคุณคุณชัชชาติให้ตายเลยมันมีสังลางสังหรณ์ว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ของจริงคุณนี่คือของปลอม